สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำแกงเนื้อที่ผมจะสอนทำวันนี้เนี่ย บางคนก็จะเรียกว่าแกงเนื้อน้ำมันแกงมาซาล่าเนื้อ อันเดียวกันเลยนะครับ แกงเนื้อที่จะสอนทำวันนี้เนี่ยเป็นแกงเนื้อสำหรับคนประมาณ70 คน ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมสำหรับทำแกงเนื้อ วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเนื้อน่องลายนะครับ หั่นชิ้นประมาณ2 นิ้วคูณ2 นิ้ว หอมแขกมะเขือเทศขิงกระเทียมขมิ้นผงมาซาล่าพริกผงอินเดียผงกะหรี่เกลือแกงนมข้นจืดมันฝรั่ง ผักชีน้ำเปล่า ยี่หร่า อบเชยลูกกระวานเขียวกานพลูใบกระวานน้ำมันน้ำมันเนย แกงเนื้อสำหรับคน70 คน จุดไฟใช้ไฟกลางจากนั้นใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเนย พอดูว่าน้ำมันเนยละลาย ใส่ยี่หร่า อบเชย ลูกกระวานเขียว กานพลู ใบกระวาน จากนั้นผัด ผัดเครื่องเทศมาได้2 นาทีนะครับ ใส่หอมแขก แล้วก็ผัด ผัดมา17 นาทีจนขอบของหอมแขกเป็นสีเหลืองใส่มะเขือเทศ แล้วก็ผัด ใส่ขิงบด กระเทียมบด ผัด ผัดมาได้5 นาทีนะครับใส่พริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง แล้วก็ผัด ผัดเครื่องเทศมาได้2 นาทีใส่เนื้อ จากนั้น คลุกให้ทั่ว คลุกทั่วแล้วปิดฝา ปิดฝามาได้10 นาทีนะครับระหว่าง10 นาทีเนี้ย ทุกๆ2 นาที3 นาทีเนี่ยเปิดฝาแล้วคนสักครั้งหนึ่งขูดให้ถึงก้นหม้อเลย ตอนนี้เราจะใส่นม เกลือแกง จากนั้นคนให้ทั่ว คนทั่วแล้วใส่น้ำ คนให้ทั่ว ปิดฝา ประมาณ 10 นาทีนะครับ น้ำแกงเดือด ก่อนจะเบาไฟเนี่ยเราต้องคนก่อนนะครับ คนเครื่องเทศเครื่องแกง จากนั้นก็เบาไฟ เบาไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็ปิดฝา ตลอดเวลาที่ตุ๋นเนี่ย ในหม้อจะต้องเดือดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตลอดเวลาที่ตุ๋น ในหม้อต้องเดือดประมาณนี้นะครับ แล้วคุณกะว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงเนาะก็มาคนสักทีนึง เวลาคนเนี่ยคนให้ถึงก้นหม้อเลย ตุ๋นเนื้อมาได้3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ เราจะใส่ มันฝรั่ง จากนั้นคนให้ทั่ว ปิดฝา ใส่มันฝรั่งมาได้ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราจะใส่ผักชี จากนั้นกดให้จมน้ำหรือคนให้ทั่ว พอคนทั่วแล้วปิดไฟได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับแกงเนื้อ เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงเนื้อ รสชาตินะ เอากลิ่นกันเนาะ กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศ หอมพอดีพอดีนะครับ ไม่ใช่ว่าหอมฉุน รสชาติเนี่ยจะมีรสชาติเค็มนำนิดๆ ไม่ได้เค็มโดดนะครับ เค็มนำนิดๆ แล้วก็มีรสชาติเผ็ด ก็ไม่ได้เผ็ด มากมายเลยนักหนาเนาะ เผ็ดร้อน กลมกล่อม อร่อยมากๆ แกงเนื้อเนี่ยส่วนมากนะ งานไหนงานนั้น มักจะเป็นพระเอกของงาน และคนมักจะรอกินแกงเนื้อ ลองทำดูนะครับ อร่อยมากๆ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ คุณเคยไหมครับ เวลาจะจัดเลี้ยงอาหาร จะเลี้ยงคนจำนวนมาก จะกังวลและวุ่นวายใจกับการทำอาหารปริมาณมากๆ จะทำเองก็เคยทำแต่ปริมาณน้อยทำกินกันเองในครอบครัว กลัวว่าถ้าทำเยอะแล้วจะออกมาไม่ดีไม่อร่อย จะจ้างคนมาทำก็หายาก บางทีเวลาไม่ตรงกัน คิวไม่ว่าง บางทีจ้างได้แล้วก็กังวลว่าจะอร่อยไหม งบจะบานไหม สุดท้ายอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทำใจเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมขอเสนอคอร์สครัวบ้านงาน ซึ่งจะทำให้คุณมีสูตรอาหารและวิธีการทำอาหาร เทคนิคการทำอาหารในปริมาณมากๆอยู่กับตัว เป็นสูตรและวิธีการทำอาหารที่เป๊ะพอถึงเวลาหรือสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องทำอาหารในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือต้องมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เนื้อหาคอร์สครัวบ้านงาน ผมจะสอนคุณทำตั้งแต่เตรียมเครื่องเทศ ทำพริกแกง ทำโยเกิร์ต ทำน้ำมันเนย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา คุณจะได้เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน หม้อใหญ่
ครบทุกสิ่งคุณ
เรียนทำ ข้าวบริยานี่เนื้อ 10 กิโล
สวยงามครับแบบนี้ ให้ดูเม็ดข้าวนะครับ ดูนะ
เรียนทำแกงกะหรี่ไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกะหรี่เนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาเนื้อ หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มเนื้อเปื่อยหม้อใหญ่ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะ ให้สูตรและให้วิธีทำสำหรับหม้อเล็กไว้ด้วยเนาะ จะได้ลองทำก่อน พิเศษของแถม เรียนทำข้าวบิยานี่ เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ เรียนทำไก่ทอด เรียนทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เรียนทำต้มแซ่บเนื้อ และผมจะสอนคุณต้มน้ำชาสไตล์ปากีเนี่ย โดยจะสอนคุณทำต้มน้ำชาแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ จะสอนคุณต้มน้ำชา2แบบ ทั้งแบบ ชาร้อนนมสด และชาร้อนนมข้น และผมจะสอนคุณทำขนมซูยีฮันวาแบบหม้อใหญ่ ในปริมาณมากๆ
ทั้งหมดนี้ราคา 1,500 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 699 บาท
เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนปรึกษาผมได้ตลอด สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชาริฟคานดาดูเคนนะครับ สวัสดีครับ